สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยนะคะ ก็ไม่ได้มาอัพคลิปกันนานเลยนะคะ ตอนนี้นะคะอยากจะมาอัปเดต ตัวนมผึ้งนะคะของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ว่าตอนนี้พลอยขายยี่ห้อไหนบ้างนะคะ ก็อยากจะมาอัปเดตกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งนมผึ้งเนี่ยเราก็ได้นำตัวใหม่เข้ามาอีกนะคะ ตอนนี้นะคะ คราวที่แล้วเนี่ยที่พลอยได้ทำคลิปไปเป็นรีวิวตัวนมผึ้งซันชายนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะผลตอบรับดีมากนะคะ คนก็สนใจกันเยอะเลยนะคะ เป็นเพราะว่าเขาเป็นนมผึ้งไบโอนะคะ อย่างที่พลอยรีวิวไว้ อ่า เดี๋ยวพลอยจะมาอัปเดตนะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะอ่ะตัวแรกนะคะ ตอนนี้เราก็ยังขาย Nature King ตัวนี้อยู่ นะคะ ปัจจุบันนะคะ ฉลากเขาจะเป็นแบบนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ทางแบรนด์นะคะได้ไม่ได้ติดโลโก้ตรงนี้แล้วนะคะ ที่เป็นเขียนว่า Nature Plus นะคะ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยก็ยังจะมีตัว อย.ทุกอย่างนะคะ เหมือนเดิม การขูดสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตัวนี้เป็นนมผึ้ง หนึ่งพัน มิลลิกรัม นมผึ้ง หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ เหมาะกับใครจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับทุกๆช่วงวัย สามารถที่จะทานได้นะคะ ตั้งแต่วัยรุ่น เด็กๆนะคะ ก็ยังไม่แนะนำให้ทานนมผึ้ง ตัวนี้ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง เม็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทานแล้วนะคะ จากรีวิวลูกค้าที่พอได้รับมาเนี่ย คนที่ทานตัวนี้นะคะ เราเห็นผลเลยเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่เป็นวัยรุ่นนะคะ แล้วก็อายุสัก สิบสาม ปีนะคะ น้องๆนะคะ คุณแม่ก็จะมีซื้อนมผึ้งนะคะ ให้ทานบ้าง เพื่อเป็นการบำรุงสมองนะคะ อย่างเช่นน้องๆช่วงสอบหรือว่าเด็กๆนะคะ ที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ในช่วงหน้าฝนนะ ก็สามารถที่จะทานตัวนี้ได้นะคะ ถ้าไม่มีอาการแพ้เกสรดอกไม้ก็สามารถที่จะทานได้นะคะ ตัวนี้ราคาทุกอย่างนะคะ ลูกค้ามันจะมีโปรโมชั่นของแต่ละรอบนะคะ แต่ละล็อตนะคะ ราคาเขาจะมาไม่เท่ากัน ลูกค้าต้องสอบถามนะคะ ราคาเข้าไปทางแอดมินนะคะ ทางเพจ เดี๋ยวเราจะขึ้นนะคะ ขึ้นเอาไว้นะคะ ด้านล่างตรงนี้ สามารถที่จะทักเข้าไปใน ไลน์ แอดร้านค้าได้เลยนะคะ ตัวนี้ให้ดูใกล้ๆกันอีกทีนึงนะคะ เม็ดเขานะคะจะเป็นสีเหลืองนวลแบบนี้ นะคะ ถ้าอากาศไม่ร้อน เราไม่ต้องนำนมผึ้งเข้าตู้เย็นได้นะคะ นมผึ้งเปลี่ยนสีไม่มีปัญหาค่ะ สามารถที่จะทานได้ เพราะว่านมผึ้งนะคะ เป็นนมผึ้งแท้ และผลิตภัณฑ์ของทางร้านนะคะ นอกจากจะเป็นนมผึ้งแล้วเนี่ย อีก สองร้อยถึงสามร้อย รายการที่ร้านนะคะ จะเป็นของแท้แล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศทุกตัวเลยนะคะ อ่าจบกันไปแล้วนะคะ ตัวนี้ นมผึ้งนะคะ ขอบอกนิดนึงว่าเหมือนเดิมค่ะ เรานำเข้าเฉพาะของออสเตรเลียเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งนมผึ้งที่ดีที่สุดนะคะ ก็คืออยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ตัวต่อไปตัวต่อไปนะคะ เป็นนมผึ้งยอดนิยมคนไทยตอนนี้กำลังมาแรง เหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัว Healthy Care ตัวนี้นะคะ เรายังจัดจำหน่ายอยู่ ปัจจุบันนะคะ ลูกค้าถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆของพลอยเนี่ย Healthy Care นะคะ เป็นฉลากเก่า บางทีเนี่ยพลอยส่งลูกค้าไปนะคะ ลูกค้าจะบอกว่า เอ่อมันเป็นของปลอมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเคยดูคลิปเก่าๆของพลอยเนี่ย ตอนนี้นะคะเขาเปลี่ยนฉลากมาแล้ว คลิปวิดีโอล่าสุดที่พลอยเพิ่งอัพลงไปนะคะ ก็จะเป็นฉลากใหม่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะฉลากเขาจะเป็นแบบนี้ Healthy Care Royal Jelly นะคะ หนึ่งพัน มิลลิกรัม ตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขานะคะ เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มทานนมผึ้ง เพราะว่าตัวนี้นะคะ ค่อนข้างจะกลืนง่าย softgel นิ่ม แต่ว่า softgel ของเขานะคะ จะต่างจากยี่ห้ออื่น ทั่วๆไปเลยนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ย จะมีเม็ดสีนะคะ ที่เข้มกว่า เข้มกว่ายี่ห้ออื่นแบรนด์อื่น เข้มกว่าด้วย แคปซูลเจลเขาก็ใช้สีเข้มกว่า นมผึ้งข้างในก็ใช้สีเข้มกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ใครไปเที่ยวออสเตรเลียนะคะ เราไปเดินตามห้างร้านขายยานะคะ ก็จะต้องเจอตัวนี้นะคะ วางไว้ ตัวนี้นะคะเป็นนมผึ้งที่คนออสเตรเลียเนี่ยรู้จักกันทุกๆคนนะคะ เพราะแบรนด์ Healthy Care นะคะ เขาไม่ได้ทำแค่นมผึ้งอย่างเดียว เขาทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหลายๆตัวเลยนะคะ แล้วก็ส่งอยู่ที่ร้านขายยานะคะ ทุกๆที่เลยของออสเตรเลีย ตัวนี้ หนึ่งพัน มิลลิกรัมแนะนำนะคะ ลูกค้านะคะที่อายุนะคะประมาณสัก สามสิบ ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้เริ่มทานได้เลย แนะนำนะคะ ตัวนี้แนะนำพิเศษนิดนึงนะคะ เขาเนี่ยควรจะต้องทานนะคะ สองเม็ด วันละ สอง เม็ดนะคะ เม็ดเขาเล็กค่ะ โดสของเขาตามกระปุกนะคะ แนะนำทานวันละ สอง เม็ด หรือถ้าลูกค้านะคะ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าหลายๆคนสาวๆวัยเลขสามเนี่ยนะคะ จะรีวิวกลับมาบ่อยมากๆเลยว่าทานตัวนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าอาการปวดประจำเดือนเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย นะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยพลอยเคยเทสแล้วก็เคยทดสอบดูแล้วจริงๆนะคะ ตัวนี้ถ้าช่วงก่อนมีประจำเดือนนะคะ สักเจ็ดวัน ทานนะคะ เช้าสองเย็นสองนะคะ รู้สึกว่า ไม่แทบจะไม่ปวดประจำเดือนเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะลูกค้าลองรีวิวนะคะ ลองรับรีวิวที่พลอยได้รับจากลูกค้าบ่อยที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องนี้นะคะ ตัวนี้แนะนำนะคะ สาวๆนะคะ อายุสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปี ที่ต้องการบำรุงผิวพรรณ มีอาการเหนื่อยล้าปวดหัว ผู้ชายก็ทานได้นะคะ นมผึ้งลูกค้าพลอยผู้ชายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ และตัวนี้นะคะ ปัจจุบันฉลากเป็นแบบนี้ ปัจจุบันวันนี้ที่พลอยอัดคลิปไว้นะคะ หมดอายุ สองพันยี่สิบสาม เลยค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ ข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาเปลี่ยนสีค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นนมผึ้งที่สด ด้วยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่เน้นส่งออก ทั่วโลกแบบนั้นเขาก็เลยแบบว่าเน้นทานเองนะคะเน้นทานกันเองในประเทศด้วยตัวนี้นะคะโอเคค่ะตัวต่อไปนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าฉลากใหม่นะคะเป็นฉลากใหม่นะตัวต่อไปนะคะที่ยังคงขายอยู่นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือกำลังมาแรงมากๆเลยก็คือตัว Sunshine นี่แหละค่ะ Sunshine Bio Pure นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Pure Royal Jelly นะคะ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัมตัวนี้นะคะเปอร์เซ็นต์ของนมผึ้งไม่ได้เขียนเอาไว้ที่กระปุกเนื่องจากเขาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ pure แล้วนะคะแต่ว่าในโดส หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัมเนี่ยลูกค้านะคะก็พอที่จะอันนี้คือพอพอที่จะเดาได้อยู่นะคะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาต้องเป็นนมผึ้ง หกเปอร์เซ็นต์ นะคะเพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนกับแต่ละแบรนด์นะคะเขามีการโฆษณาต่างๆกันบางแบรนด์ก็คิดว่าเออฉันใส่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัมก็คือจบละลูกค้าทุกคนรู้อยู่แล้วแบบนี้นะคะทีนี้ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ตอนนี้นะคะมาแรงที่สุดด้วยราคาของเขาไม่แรงค่ะราคาไม่แรงนะคะแล้วเป็นนมผึ้งที่มีกล่องบรรจุเรียบร้อยสวยงามเห็นไหมคะและตัวนี้นะคะ มีมาตรฐานนะคะรับรองเทสเรียบร้อยไม่มีโลหะหนัก นะคะเจ้าของเนี่ยก็เป็นคนออสเตรเลียคือทำที่ออสเตรเลียจริงๆนะคะแล้วก็มียอดขายค่อนข้างที่จะสูงนะคะตัวนี้นะคะ เน้นนะคะส่งออกด้วยส่งออกไปขายนะคะลูกค้าลองไปดูตามพวก Amazon ตัวนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะตัวนี้เนี่ยถ้าขายกันปกติเนี่ย เขาจะขายกันอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทกันเลยทีเดียวนะคะเพียงแต่ว่าตัวนี้ พลอยบอกได้เลยว่าพลอยเนี่ยนะคะขายของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนำเข้ามาจากโรงงานของเขาเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ราคาพิเศษจริงๆเป็นตัวที่ ลูกค้าไป ถ้าสนใจนะคะก็ ทักไปตามโปรไปถามโปรนะคะแล้วก็ไปถามราคาในแต่ละช่วงแต่ละล็อตนะคะจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นนะคะการลงคลิปในวิดีโอ YouTube เนี่ยเราจะไม่บอกราคาไม่ใช่ไม่อยากจะบอกนะคะเพียงแต่ว่าคลิปเนี่ยมันจะต้องอยู่อีกนานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปถามเอานะคะเข้าเข้าไปถามเอาว่าตอนนี้นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแต่บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะคะพลอยเคยทำรีวิวแกะให้ดูแล้วเนาะลูกค้าที่ไปดูนะคะเข้ามาดูอยากจะเห็นเม็ดอะไรของเขานะคะก็ไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆนะคะคลิปวิดีโอเก่าได้เลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะ ก็คือตัวพรีเมียมนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปถึงตัวพรีเมียม Wealthy Health ตัวนี้นะคะที่พลอยเคยทำรีวิวเอาไว้แล้วด้วยที่เป็นนมผึ้ง หกเปอร์เซ็นต์ นมผึ้งแบบพรีเมียมทุกสารอาหารครบอยู่มีในฉลากเรียบร้อยสำหรับคนที่ต้องการนมผึ้งที่แบบ มีสารอาหารครบเป๊ะๆหมดทุกตัวอักษรนะคะสามารถหาได้ในแบรนด์ Wealthy Health แต่ก่อนที่พลอยจะเข้าไปถึงแบรนด์ Wealthy Health ที่ตอนนี้พลอยก็ยังจำหน่ายอยู่นะคะพลอยมีตัวนี้เข้ามาค่ะ Wealthy Health เนี่ยบอกได้เลยว่าราคาเขาค่อนข้างที่จะสูงเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนเม็ดที่ได้ แต่ว่าถ้าลูกค้านะคะคนไหนนะต้องการออย่างเช่นนะคะ ลูกค้าที่เป็นมุสลิมนะคะ แนะนำทานแบรนด์ Wealthy Health แบรนด์เดียวเท่านั้น เพราะว่าเขามีฮาลาลเรียบร้อย ฮาลาลเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะได้ยากอยู่แล้วนะคะ แต่ตัวนี้แบรนด์นี้นะคะเป็นระดับพรีเมียมที่ออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นฮาลาลได้ตั้งแต่โรงงานเลยค่ะ กระบวนการผลิตทุกอย่างนะคะ ใช้ที่ออสเตรเลียทั้งหมด นะคะ แม้กระทั่งแพ็กเกจทุกๆอย่างนะคะ ทางแบรนด์ได้เคลมไว้ ซึ่ง Wealthy Health เนี่ยเขามีอะไรที่โดดเด่นนะคะ เรื่องนมผึ้งเรื่องอาหารเสริมเนี่ยที่ค่อนข้างเป็นอันดับหนึ่งของออสเตรเลียเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้พรีเมียมค่าสารอาหารชัดเจนนะคะ รับตัวนี้ไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความคุ้มค่าแบบพรีเมียมเช่นกัน แต่ว่าจะพรีเมียมสู้ตัวนี้ไม่ได้พลอยบอกตามตรงนะคะ เพราะว่า ตัวนี้บอกตามตรงว่าพรีเมียมที่สุด เพราะสารอาหารเขาค่อนข้างชัดเจนและสูง นะสารอาหารเขาค่อนข้างชัดเจนและสารอาหารสูงมาก แต่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มาใหม่ค่ะ เดี๋ยวพลอยจะมาทำรีวิวตัวนี้แยกนะคะ แต่วันนี้นะคะลูกค้า ตัวนี้นำเข้ามาขายได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ สักพักหนึ่งแล้วแล้วพลอยก็ได้จัดจำหน่ายไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็รอรีวิวจากลูกค้านะคะ เพื่อที่จะมาทำคลิปวิดีโอลง YouTube ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีความคุ้มค่ายังไง โดสของเขานะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ เท่ากันกับตัวนี้เลย เปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ได้เขียนนะคะ ยี่ห้อนี้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เขียนนะคะ เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Eucalyptus Tree นะคะ ลูกค้า แบรนด์นี้นะคะ Made in Australia เช่นเดียวกันนะคะ นมผึ้งเราคัดสรรจากออสเตรเลียเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะ หมดอายุนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเม็ด softgel เลยนะคะ เป็นในรูปแบบ softgel และที่สำคัญนะคะ ได้ สามร้อยหกสิบห้า เม็ด ตัวนี้พรีเมียมยังไง คือนมผึ้งเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยโดสสูงสุดเนี่ยเขาก็จะทำกันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัม นี่ก็ว่าหรูว่าพรีเมียมแล้ว ถูกไหมคะ แต่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ มิลลิกรัม ห้าสิบ มิลลิกรัมนี่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ไม่ได้น้อยนะคะ ไม่ได้น้อยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์นี้พลอยเป็นคนที่ไปค้นพบค้นหาค้นเจอมา และแบรนด์นี้นะคะ ลูกค้าแอบบอกนิดนึงว่าเขาเป็นโรงงานนะคะ ที่ทำให้ อาหารเสริมหลายๆแบรนด์ที่ขายอยู่ในออสเตรเลียเป็นอาหารเสริมชื่อดังนี่แหละค่ะ เขานะคะโรงงานเป็นคนทำให้เองเลยนะคะ แล้วโรงงานก็ทำนมผึ้งของตัวเองมาจำหน่ายด้วยสำหรับตัวนี้ลูกค้านะคะ บอกได้เลยว่าหนึ่งเม็ดเอาอยู่ค่ะ คือหลายๆท่านเนี่ยได้ลองทานไปแล้วนะคะ จากคนที่อ่ะอาจจะทานไบโอซันชายตัวนี้แล้วอาจจะยังไม่ถูกใจนะคะ ลองเปลี่ยนมาทานตัวนี้นะคะ ก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีก แต่ยังไม่ถึงขนาดพรีเมียมเท่าตัวนี้นะคะ เพราะว่าถามว่าตัวนี้พรีเมียมเพราะอะไร เพราะว่าเขาครบที่ฉลากค่ะ แต่ลูกค้าขาบางคนนะคะ ทานตัวนี้ ทานยูคาลิปตัสนะคะ ก็อาจจะดีกว่าทานเวลตี้เฮลก็ได้ เพราะร่างกายของแต่ละคนนะคะ ดูดซึมสารอาหารแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้พออธิบายกันแบบง่ายๆเลยนะคะ เราจำหน่ายนมผึ้งหลายยี่ห้อ ยี่ห้อไหนเหมาะสมกับใคร ยี่ห้อไหนที่ใครทานแล้วดี ใครทานแล้วรีวิวแบบไหนมานะคะ เราเก็บทุกอย่างนะคะ แพงที่สุดก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีที่สุดนะคะ ทีนี้ตัวนี้ สำหรับใครที่ต้องการแบบเม็ดเดียวเอาอยู่ หรือนะคะสำหรับใครที่แบบว่า หนึ่งเม็ดก็ยังไม่โอเคนะคะ สามารถทานสองเม็ดได้ แต่โดยทั่วไปนะคะ ที่พอได้รับรีวิวตัวยูคาลิปตัสมาเนี่ย หนึ่งเม็ดนะคะ หลับสบายกันเกือบทุกคนแล้วนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ แช่ตู้เย็นเอาไว้ เปลี่ยนสี ค่อนข้างจะเปลี่ยนสีง่ายเหมือนกันนะคะ เพราะว่ายิ่งค่านมผึ้งเขาสูงนะคะ ยิ่งนมผึ้งสดมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะเปลี่ยนสีได้เร็วมากขึ้น เพราะว่าเขาใส่นมผึ้งไปค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องกังวล ตัวนี้นะคะ ทางแบรนด์เขียนไว้เลยนะคะ ที่ฉลากจัดไว้เลยนะคะ ว่าเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในโดสที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม กระปุกนี้นะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่ามันคุ้มค่าจริงๆ เราหาที่ไหนไม่ได้ ย้ำอีกครั้งนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ลูกค้าที่มาจาก YouTube นะคะ ถามบ่อยมากว่าของแท้ ของแท้หรือเปล่านะคะ ย้ำกัน ทุกๆรอบนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ซื้อกับร้านนี้เราจำหน่ายอาหารเสริมนะคะ โดยเฉพาะนมผึ้งเนี่ย เราจำหน่ายนะคะ มามากกว่า ห้า ปีแล้วนะคะ เราจำหน่ายมาเป็นเวลาประมาณ ห้า ปี สี่ถึงห้า ปีแล้วนะคะ ขายตั้งแต่ เล็กๆนะคะ จนทุกวันนี้นะคะ เรา นำเข้านมผึ้งเนี่ยมาหลายตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยิ่งแบรนด์นี้นะคะ เรานำเข้ามาเองด้วยนะคะ อ่า ทีนี้ระหว่างสองตัวนี้เปรียบเทียบกันนะคะ ใครที่ต้องการสารอาหารชัดเจนทุกอย่างอยู่ที่กระปุกก็คือลูกค้าทานตัวนี้ เพราะไม่มีตัวไหนนะคะ ที่จะชัดเจนและสูงสุดเท่าตัวนี้อีกแล้วนะคะ แต่ตัวนี้ อยู่ในรูปแบบของแคปซูลผงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดนะคะของตัวยูคาลิปตัสทรีนะคะ จะเป็นเม็ด softgel แบบนี้ นี่นะคะ เม็ด softgel เป็นแบบนี้ รสชาติของเขานะคะ ก็จะคล้ายๆซันชายนะคะ แต่มีความเข้มข้นขึ้นมาอีก ตัวนี้นะคะเหมาะกับใครนะคะ ระหว่าง เวลตี้เฮลท์แล้วก็ยูคาลิปตัสนะคะ ทั้งสองตัวนี้นะคะ เหมาะกับคนที่อายุนะคะ ประมาณสัก สี่สิบ ปีขึ้นไป สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ทานได้ไปยันจนถึงอายุ แปดสิบ เลยค่ะ นมผึ้งนะคะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ทำให้หลับสบายนะคะ แล้วก็เป็นอาหารเสริมที่มีกลุ่มวิตามิน บี โดยธรรมชาติค่อนข้างที่จะสูง และในนมผึ้งนะคะ ก็ยังมีแคลเซียมด้วย สามารถนะคะ มีส่วนในช่วยในการบำรุงกระดูกได้ด้วย คือครบทุกวิตามินนะคะ เราเหมือนการที่เราทานวิตามินรวมเข้าไป แต่เราทานในรูปแบบที่มันเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะทีนี้ตัวนี้นะคะ ถ้าใครนะยังไม่ได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งพลอยนะคะได้ทำรีวิวแยกเอาไว้แล้วนะคะสำหรับคลิปตัวนี้ เม็ดเขานะคะจะเป็นแคปซูลผงแบบนี้ ลูกค้าที่ต้องการความชัดเจนนะคะ แค่เปิดมาเนี่ยกลิ่นนมผึ้งนะคะ คือแรงมากๆนะคะ เป็นสกัดเย็นในรูปแบบผงแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ ยังคงจำหน่ายอยู่ แล้วก็คงจะต้องจำหน่ายกันไปอีกยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะพรีเมียมจริงๆนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม เอช ดี เอ นะคะ สามสิบสาม มิลลิกรัม ซึ่งสูงมากๆ ลูกค้าลองไปหา เอช ดี เอ นะคะ สามสิบสาม มิลลิกรัมในนมผึ้ง ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังแค่ไหนนะคะ คุณหาแทบไม่ได้แล้วนะคะ คือเรียกว่าไม่มีเดียวค่ะ ที่เป็น เอช ดี เอ สามสิบสาม มิลลิกรัมขนาดนี้นะคะ คืออาจจะมีแบรนด์อื่นหรือเปล่านะคะ หรือลูกค้าอาจจะไปเจอของไทย แต่บอกได้เลยว่านมผึ้งไทยกับนมผึ้งออสเตรเลียคนละแบบนะคะ คนละแบบแม้กระทั่งน้ำผึ้งรสชาติยังคนละแบบเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าโดสเนี่ยสูงที่สุดเท่าที่พลอยเคยเจอมาแล้ว เท่าที่พลอยเคยเจอนะคะ เท่าที่พลอยเคยเจอมาแล้วในนมผึ้งของออสเตรเลียที่มีอยู่ที่ฉลากแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่นะคะ พรีเมียมเขาก็มีกันแค่ ยี่สิบสี่ มิลลิกรัม เอช ดี เอ นะคะ แต่ตัวนี้ สามสิบสาม มิลลิกรัม ค่า lyophilized นะคะ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม บางแบรนด์นะคะที่ว่าเยอะมีแค่ ห้าร้อย ค่ะ ตัวนี้นะคะ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม นะคะ แล้วก็เป็น หกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ตัวนี้นะคะจากที่ลูกค้าได้รับกันไปเนี่ย แล้วพลอยก็ทานตัวนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แนะนำนะคะ สอง เม็ดค่ะ วันละ สอง เม็ด ตัวนี้บรรจุ หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ด ก็คือทานได้เนี่ยประมาณนะคะ ประมาณ สอง เดือนนะคะ หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ด นะคะ ก็วันละ สอง เม็ด แต่ถ้าใครนะคะ เห็นว่าเฮ้ยราคามันค่อนข้างจะสูงนะคะ เราสามารถทานตัวอื่นเสริมเข้าไปได้ไหมนะคะ ลูกค้านะคะสามารถที่จะเลือกแบรนด์นะคะ ยูคาลิปตัสทรีนะคะ ซึ่งเป็นโดสเดียวกัน แบ่งกันค่ะ อาจจะทานตัวนี้ หนึ่ง เม็ด และทานตัวนี้อีก หนึ่ง เม็ด เราสามารถทานผสมกันได้นะคะ เพราะตัวนี้บอกได้เลยได้ สามร้อยหกสิบห้า มิลลิลิตรราคาที่ คุ้มค่ามากๆนะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ ก็ลูกค้าไปถามกันใน ไลน์ ได้เลยนะคะ แอดนะคะ หนึ่งศูนย์แปด by Ploy ข้างล่างตรงนี้นะคะ เป็นช่องทางการติดต่อนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะคะ คร่าวๆนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอัปเดตปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามีตัวไหนบ้างนะคะ ก็คือจะมีเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมมาก็คือแบรนด์ Eucalyptus Tree นะคะ เป็นแบรนด์ที่พลอยได้ค้นพบ แล้วพลอยก็ได้ไปเจอเขามาเองนะคะ ที่ออสเตรเลีย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งเทียบเท่ากับตัวนี้มิลลิกรัมได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าความพรีเมียมนะคะ ก็อาจจะสู้ Wealthy Health ไม่ได้นะคะ แต่ว่ารับรองค่ะว่าสรรพคุณเขาเนี่ยโดดเด่นแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้าลูกค้านะคะต้องการติดต่อนะคะ ติดตามนะคะ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็ แอดเข้าไปที่ร้านได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ